ก็ค่อยกันนะ
แม่นะ
มองในคาดย้อนปีนี่มองอยู่เนี่ยตีเตือเป็นว่ามันก็มีอ๋อ
แม่น่ะ ป้า ฮะ
อันเฮิมดุบดุบที่ตัวของเศร้าตกลึก
เจ้าก็เฝ้าลงแล้วก็เฝ้าขึ้นแม่นบ่เจ้า
จะแล้วจะดึงจะแล้วมันคาดมองหันแลนปิง
โอ้ฟ้าลวกอยู่
เจอ หันเบิ่งสิหันปูปะปูปะในมองเจ้าได้หันเลย
บ่อยู่นอกนะ
มันบ่ติด
ไล่ปลาอยู่พี่น้อง สูตรห่าน วิถีชีวิต ไทโซ่เฮาได้ไล่ปลาแบบวิธีบ้านๆเด้อ หากินหาอยู่ใส่มอง ตึกปลาเอามานได้เป็นถ้วยไปจากไอ้เอ้ย
งอบเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งดู โอ้ยเต้นเต้นโอ้
เราไล่ก็ได้แล้วเนาะ
ยแนวนี้แม
บ่มี่ปีบ่
บ่มีบ่มีปลอดปลอด
เอานี่ 2-3 บาทก็พอมกแล้วเนาะ
ปลอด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 
เราไล่มาก็ได้นะ
เขาเอิ้นยังเดี๋ยวนี้โหโห
จ้า บ่เฮ็ดหยัง มึงว่า
โอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ปลาได้นี่บ่แม่นใบไม้ได้นี่ได้ บ่มีปิงบ่เฮ้ยบ่เนาะ
บ่
นี่
เทละกรรมได้นี่ฮาน
เฮ
เทละกรรมเทละกรรมโอ
กำบาละกำเนาะ
แม่เจนี่นี่แพ้เยอะ
้
เราได้ไปใหญ่
<laughs>
แพ้ที่เลยเยอะแม่เจนี่
ได้
ไม่ม่านเลยนะก็บ้องบักนี้
อาเท่าโกอาเท่าละเมิน มึงกู
จะได้ไม่เสียมีโมเอ้ยโมนะเขาได้มัดกันแล้วเนาะ
อืม จะเลย
เอาก็จับอย่าเปิ้งมาเด้อ
น่าตัวเพิ่มมันไม่วิ่งเองนะ
จะเอาตัว ถนนมานะ จด
เปลี่ยนไปในตัว
สะดุ้งเนาะพะไยเนาะ
เรื่องที่เฝ้า
สะดุ้ง
ใบม่านเนาะ
แต่ปลาซิวสะดุ้งอยู่เลย
พอเบ็ดไผ่นี่อยู่นี่อ๋อนี่ล่ะ
ใครเกือบเตะบ่
โอ้ เบ็ดนี่ล่ะ
ไม่บิ๊กตัวห้ามจนจะเข้านี่
เบกเหมอ
บิ๊กให้นี่นะ
อ้าวเอาเมื่อเจาะตาที่ไหน
เอาอะไรบอก กระเบง
พี่น้อง กลัวหัดไอ้พลุแตก อ๋อเบิ่งนี่เสียจังใดในความลงเลย
บ่สั้น
โอ
<coughs> บาทเดียวนี่นะ
้
บาทเดียว
บาดปอ
หนึ่งบาท
บาดเลียวเหลือเกิน
แม่ อยู่5-6 บาทไปบาทเดียวอยู่นั่นแหละเจ้า
<laughs> 7 บาท บาทเดียวอยู่หันแหละป่ะ
จุหน้าต่อมือหนึ่ง
เดี๋ยวมาเคยเปิดจุดเทื่อเนาะตึกอยู่นี่เนาะ
อร่อยก้อย
เจ้ากวนมาก็ได้เนาะ
มากวนคู่มือเด้อพ่อใหญ่เด้อป่ะ
นี่อะไรอะไรอะไรพยายาม
ตึก แฮอยู่นี่แหละเอ็นรัดอยู่นี่รักกวนอยู่นี่นะ
พ่อใหญ่เอ้ยมื้ออื่นเจ้าก็มากวนเวลาเที่ยงนี่อีกเด้อ
นี่สิลงมาอีกเนาะ
เด้อพ่อใหญ่เด้อ ฮะ
ไปบ้านมากัน
นี่ได้อฮาน มีสูตรวิธีเด้อ เรากวาดกวาดกวาดเลยกวาดถนนเลยเราเก็บ ปลาซิว
ได้เนาะ
หั่นวิธีเฮ็ด
ห่อนเนาะ
วิธี <laughs> สุกขัดปลา
สุกขัดปลา
สุกขัดปลาเลย
มันห่อนเด้
นี่เด้แบบนี้เด้มันก็ดีดขนาดปลานี่ก็เด้
เดี๋ยวเป็นการพูน แน่ กินตัวมกตัว
โอ้จับก็บ่เป็น
กินตัวเฮามื้อนี้ฮะ
ค่อยจับก็บ่เป็น
จับบ่ได้เนาะ
มันดิ้น
เด็ดดีนะ
มาอีกรอบนึงพี่น้อง มารอบนี้ก็สิได้ไปอยู่ใต้สะพานแล้วบัดนี้ ยกละยกสิมาเท บนถนน
ปลาข้อโดดละ
แน่ บ่ลายเนาะ รอบนี้บ่ได้ลายปานใดเนาะ
มันตื่นเลยเด้
ไปปลาคอจากโตเด้อ
ไปแล้วเด็กตัวเดียวน้อยๆนึง
เจ้าปลาคอหน้าเจ้าของนะหั่นเนาะ ปลาคอหน้าเจ้าของ
บ่ได้แล้วบาทเดียวนั่นน่ะ น้อย
นั่นเลยได้ละ ผมเที่ยงผมแดดผมมีพระตะเวนเครื่องหัวนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าความแดดนี่ โอ้ยเอากาน้ำต้มกาแฟมาต้มนี่ก็สุกแล้วเบิ่นี้
เหลือ
ไปใช้บัดนี้
ลูกไก่บัดนี้
อ๋อทอคนถ่ายคลิปนี่ก็วิ่น <laughs> ขึ้นลงขึ้นลง
ปลามันแล่นเนาะแล่นหนีเนาะ ไล่ปลาเด่น
ขึ้นลงขึ้นลงพี่น้องเอ้ยตึกขัดปลาในถนนเด้อนี่เบิ่งนี่เด้อ ห่านตึกขัดปลาในถนนพี่น้องเอ้ย มีหมดเลยไทโซกุสมานนี่
เนี่ย
อึกเลยเนาะ ได้แล้วได้เลยโลนึงเนาะ
โอ้บ่ได้แล้ว
อย่าเฮ็ดปลาความได้จับเจือเลยเฮ้ย ปลาเกือบอันนั้นเลยฮะน่ะ เป็นถ้วยแล้วเอา เอาจังใจโอ้ โอ้ยไอ้เอ้ย
เราไล่ เราบอกว่าไล่ให้
เอาตรงเลย
ปลาละเคาะตัวนึงแล้วล่ะ
หนึ่งตัวกระดูกสองตัว
เนี่ยพอแจวแล้ว
ตื่น
ไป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 
อ้อมเปิดประตูมากี่วิ่งกันแล้วนี่มือเจ๊กี่บระ
ใหญ่มองใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเอา
ไงมอง
ฟังนึงเนาะ
ผู้ข้าผู้ถ่ายคลิปไงจนวิ่นเลยนี่ ย่างตามนี่
นี่ว่าบัดนี้ บัดนี้เบิ่งเอาบัดนี้ อ๋อ บ่มีมองสั้นแล้วบัดนี้สั้นน้ำยาแล้วบัดนี้
ไม่แน่เออที่เจบุบบุบ
ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย กิโลเป็นกิโลฮันพอ
พระขนาดบ่
เอาไปสั้นนี่ใส่นะมันอยู่ข้างนอกเลยนะ
กลัวฮัด ฮัดจังใดวันนี้
สั้นอยู่ถนน
เออแล้วเอ้ยอย่าขึ้นอย่าลองเอ้ยเมื่อยเอ้ย
ก็ให้แต่สั้นอยู่นี่บ่
สิทำจังได
เออ งับไปตะพุ่น
มาทันอยู่หันมาการนั่นแหล้ว
ก็หยาแล้วบัดนี้
มันก็บ่ตกปานใดได้
เจ้าบ่เอาแง่งเคี้ยวค่ะ
เออเนาะเอานั่นปูแม่ที่จริงวัฒนี
เอาแง่งเคี้ยวค่ะปู
โอ้โอ
ปูรถ
บัดนี้เราสวิงมาปู
้
มันใช้งานบ่ได้แล้ว
บัดนี้เราเอาสวิงมาปูบัดนี้หันเด้อหูจักสูตรเด้อ เนาะลุงเนาะ
บ่ได้กลับได้มกนั่นเนาะ
กำหนึ่งเดี๋ยวเป็นมุก นะครับพี่น้องโอ้
ลึกเนาะ
โอ้เสียดายปลาได้เหียนะปลาหยานะ
บาทแต่ละบาทใส่ว่า
ลึกคุ้มเลยลุนนี่
น่าเข้าแล้วนะ
ปลาคัดเอาเลยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ปานคัดเอาปลากันเลย
มันเยอะอยู่นะคนนี้ อยู่ในสะดุ้งนี่ก็ได้มกด้วย ขาอยู่
เออในสะดุ้งมันทาอยู่ หรือมันสิออก ยกเบิ่งดูรอบนี่โอ้เราบ่ไล่มันบ่ปันไดไอ
เออ
ต้องให้เราไล่เนาะ
มันบ่เล่นมาเนาะ
ลุงเอ้ยเจะเฮ็ดอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเด้อ คือเก้าหันเด้อ เราบ่ปากเด้อเอ้ย
<laughs> เราบ่ได้เนาะ เราบ่ปลาเราบ่ได้เลย
<laughs>
ไล่ใครให้เฮาเราบ่ได้ปลาเนาะ บ่ได้ก็ได้กินน้ำกันน่ะดีนะ
กันไหนนะบ่ไหนไม่แน่
เอาเมื่อบอกเอาเมื่อบอกดี
นี่ กันไหนกันไหน
ฮะ
เฮ้ยเอ้ยจนวินเลยโฟถือกล้องนี่ก็ได้ พอเธอ กิโลได้ไหนได้เด้อ เออ
เออปันกิโลกิโลเล็ก
จ้าฮอดเลยเด้อนี่เด้อ
เอายกมือเป็นเกียร์ละคือ
นี่ได้บ่มีได้
เกียร์ตัวเนื้อนะ
ยานะไม่กูก็
เมื่อ
แบะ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 
เอ๊ะเด้
ค่อยบ่เอา
กูก็บ่เอา
บ่ ค่อยคันเสียขี่
อันนี้ตัวละ ตะยังนะอันไทยอายุจะให้พืชตะอีกนะ อันงัว
ใส่ก็ใส่ในนี่ให้เอ้ย
เออเอา
อ๋อไปจักไม่ยังอ๋อ
ข้าวประชู
ปลาขาวปลาขาวปลาขาว
เราเลือกอีกได้เราโอ้ยเต้นเต้นเต้น
บ่เลือกซื้อแดงกันอัง
อ๋อ ปลาอย่างเต้นปลากระแยงค่ะปลาอย่าง
ยาเด็กปิ้ง
ปลาอย่างปลาขาวนี่มาปอมาติดกระดุงตักลายเลย
ยาเด็กปิ้งแล้ว
ปลาคายปลาคาน
สิสั้นอยู่ใส่บานนี้
ฉันอะไรวะ
สั้นอยู่นี่เอ้าอันนั้นบอกแล้ว ทำไงก็เอาซ้ำนั่นนะ เนาะ
มันก็ลงหาหวยตอน
เออ
จึงได้
แต่มันลงได้
ส่วนมากนะติดเยอะเนาะ
ติดทางนอกเขาเอาทุกอันเด้
ข้างในหันบ่ปันใดเนาะเฮ้ยเนาะ โอ้บางคน พี่น้องเอ้ย ติดขนาดเลย
ลึกเนาะอันติดอยู่เนาะ
อืมปลาหน่อย
ข้าวปลาข้าว
เพื่อนอยู่อุดรเนาะ
โอ้ปลาข้าวลายบานเจ้านะโอ้ลายไป
แหน่
ง่ายปลาข้าว
ดีใจน้ำแสน
มันเป็นปลาข้าวปลาขาว
อืม
เราก็ปลาข้าว
ทางที่อื่นแล้วมีแต่จังหวัดเหนือส่วนมากทางเหนือสีหลาย
คนก็กินผัดมาม่าแพงเมื่อเช้านั่นแหละ
ลุงปึกแล้วเบื่อว่าเอ็ดเสียนะ
ไม่
ไม่แล้ว
เออที่เวงบเกะไอ้ลิ
ไม่อันปะ
บ่น่าไอ้แม่ยากกำล็อก
มึงนี้นะปะ
จ้องตุ้งไปแล้วก็ให้โหนี่อันดีๆนี่นะ
เออแล้วป้าได้ลิ้นได้ที่เออที่เจ้าว่าเจมานะปะ
ชอบเอง
เออ
เออพอทำไมปะ
คนวัดคนนี้
กำลังพูมเลย
เสียสุดพวกนั้นเลย
ปูขนาดโตโตเท่าจ้อนเยอะ
ชั่วได้ขนาดไหน
ติมห่วงอะเท่าชี
เออ จนชั่วขนาดไหน
แปะบืนอยู่เนาะ เออ
เดี๋ยวเสียชั่วขนาดเสียบูชั่วขนาด
ไม่โว้โว้ไปเจ้าเลยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเลยไม่พอใจทีนี้ไม่
แต่โร
ทีเลย
เบื้องนี่ล่ะปอกว่าดอกไม้
โอ้ยมันอยู่ถนนเถอะมันเหี้ยมันอยู่ทางนอกแล้วมันบ่ล่องล่ะ
ก็จะได้ขึ้นอีกบ่
มันจะขึ้นถนนตัว
ขึ้นถนนขึ้นถนนเอาโอ้ยจดดำ
ขึ้นไปบืนดอก โอ้ย มันมีแต่เจนี่แหละแม่ดอกร้อย
นี่ไม่โอ้ยเจ๊งอยู่บัดนี้
เออแซงเด้อเอาแซงเด้อตะเตี้ยอยู่นะ
มันอยู่ในน้ำมัน
เออ
อยู่ในน้ำมันจะบ่ตายเห็นไหม
เออให้มันลงน้ำหั่นนะถ้าเอาสำนี้มันก็ได้เป็นกำเลย
เร่งนั่นนะมันเต็งเรียบๆนั่นน่ะบาดละกำ
เออหั่น อันเป็นรถแต่ได้อันเป็นรถแต่ได้
จะโบไปให้วิ่งเอาเนอะดีก็ตะเคยนะโอ้ยกูยึกตะกี้ไป